โอ้ยเบิ่งแน่หมู
น่ะเวลาเพิ่นเอิ้นลูกกินนมมันก็สิแบบนี้แหละอืดอืดอืดนี่เอิ้นลูกกินนม
เออ
หมูสิบแปดวัน
ตัวตัวนี้น้อยจังซี่เฮาเฮาได้อาหารให้มันกินบ่ครับ
ก็มีอาหาร
มีอาหารหมูอ่อนค่ะเพราะว่าต้องฝึกมันเลียราง
อ๋อ อาหารหมูอ่อน อืม
ถ้าบ่ฝึกมันเลียรางเอายานมไปเฮาขายไปมันสิกินอาหารบ่เป็น
อ๋อ
เฮาต้องฝึกมันเลียรางไปควบคู่ก็กินนมแม่มัน
อืม
สิบสี่วันน่ะถึงได้ให้มันเลียราง
ครับครับครับอันนี้คือเพิ่นกินอาหาร
ค่ะตั้งแต่แรกเกิดมาเนี่ยคือให้มันกินนมแม่อย่างเดียว
ครับ
จนฮอดสิบสี่มื้อจังให้เลียรางจังให้ดูดน้ำ
เออ ราคาดีครับหมูเนี่ยครับสุดยอด
มีอยู่แปด
อ๋อมีมีแม่มีแม่พันธุ์นี่ สี่
ค่ะ
อ๋อผุนมา
แล้วลูกขุนน่ะลูกขุนตอนนี้หก
โอ้พื้นที่ทำง่ายๆครับนี่นะครับชายคาข้างบน
ค่ะพื้นที่ง่ายๆเฮ็ดแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะ
บ้านเฮาบ้านบ้านเฮาแต่ว่าเฮาก็
ค่ะ
เนี่ยบริหารจัดการในการดูแลดีมากเลยครับสุดยอดเดี๋ยวไปชมครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียไอเดียการสร้างอาชีพครับวันนี้มาชมการเลี้ยงหมูแบบสไตล์แบบบ้านๆจากพื้นที่อยู่บ้าน ฝั่งแดงตำบลไหหยองอำเภอพังโคนสกลนครที่ ฟาร์มสอสมหวังฟาร์มสุดยอดครับเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของหน่อย สวัสดีครับคุณครูคุณครูสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำเจ้าของหน่อยครับคุณครูชื่อว่าจากไหน
ค่ะชื่อคุณครูสมหวังชาคำผงนะคะสอนอยู่โรงเรียนอนุบาลวานอนนิวาสอำเภอวานอนจังหวัดสกลนครค่ะสพปสกลนครเขตสามค่ะ
อืม อ่า สุดยอดเป็นเป็นอาชีพเสริมเนี่ยว่าอาจารย์
ค่ะเป็นอาชีพเสริมค่ะ
คุณครู ฟาร์มเฮาซื้อฟาร์มมาจากไหน
สสมหวังฟาร์มค่ะ
สอสมหวังฟาร์ม
ค่ะ
อันเฮ็ดฟาร์มมาโดนมาได้แล้วครับฟาร์มเลี้ยง
สามปีค่ะ
สามปี
ค่ะ
อ๋อสามปีก็คือมีแรกๆเริ่มต้นอาจารย์เฮ็ดจังได
แรกๆก่อนจะมาเลี้ยงหมูนี่คือเลี้ยงไก่บ้านประดู่หางดำ
ครับ อืม
แต่แถวนี้ มันใกล้บ่อขยะเนาะมันจะมีหมาจรน่ะเยอะ
ครับครับ อ๋อ
แล้วสู้หมาไม่ได้
<laughs> สู้หมาไม่ได้ติ
ค่ะสู้หมาไม่ได้กลางวันเราไม่อยู่เราไปโรงเรียนค่ะ
อืมอืม อ๋ออ๋อนั่น
ก็เลย มันก็เขามาจัดการเวลาช่วงที่เขาไปอยู่
อ๋อแล้วคุณพี่เพิ่นกะ
ไปทำงานค่ะ
อ๋อทำงานเหมือนกันเป็นคุณครูเหมือนกัน
ค่ะ ไม่ค่ะอยู่ อยู่โรงพยาบาลค่ะ
อ๋ออ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าทักทายหน่อย
เป็นเจ้าหน้าที่อยู่โรงพยาบาล
อ๋ออยู่โรงพยาบาลอ๋อ นี่ก็คือเป็นดูแลช่วยกันนี่ครับสองแรงช่วยกันอาจารย์ก็
ค่ะ ค่ะ
วันเสาร์อาทิตย์จังมาซอยอย่างที่
ก็อยู่นี่นี่แหละ
อืม
เช้า
อ๋อเสาร์อาทิตย์เกิด
ก็พักอยู่ทั้งนี้ทั้ง
พักอยู่นี่เลย
เลยพักนี้เลย
ค่ะ
มาเฮ็ดตรงนี้อ่าเสาร์อาทิตย์
ค่ะตอนเช้าก็คือ เกลือหมูเกลือหยางซอยกันนี่แหละค่ะเฮ็ดน้ำกัน
อ๋อครับครับครับเป็นแนวทางเนาะบัดที่นี่การเลี้ยงหมูเฮานี่ตามสไตล์เฮานี่เป็นในเฮาเลี้ยงขั้นตอนการเลี้ยงเฮาจังได
ค่ะ ค่ะ เลี้ยงแบบ อิงธรรมชาติ
เป็น
อาหารนี่ก็จะมีอาหารเม็ดแน่แล้วก็
อืม
ผสมกับมันหมักยีสต์
ลดต้นทุน
อ๋ออืมอืมอืม
ลดต้นทุน เขาจะสั่งมันไอ้กากมันบดนี่จากอำเภอโพนนาแก้ว
ครับ
แล้วก็มีที่ปรึกษาเป็น อาจารย์ดอกเตอรน้อยเนาะเพิ่นอยู่มสารคามอะนะที่เพิ่นให้ความรู้เรื่องยีสต์
ครับครับ ครับครับ อ๋อ
แล้วก็สั่งยีสต์จากเพิ่นมาวิธีการเทคนิคการเฮ็ดการผสม
อืม ครับครับ
เฮ็ดจังใดมันจังสีมี
อืม
จากกากมันเนี่ยจะเป็น
ครับ
อาหารจะมีโปรตีนสูงเพื่อที่สิมาเลี้ยงหมูเพื่อลดต้นทุน
อืม ครับ
ตั้งแต่เฮ็ดมานี่คือกำไรน่ะ เกินครึ่ง
เออกำไรเกินครึ่งเลย
ค่ะกำไรเกินครึ่ง
บัด คันเขาสิขายเขาสิขายอายุมันประมาณจักเดือนครับที่ขายนะ
หมูคุณนะสี่เดือนค่ะ
สี่เดือนขายได้
ค่ะ
อ๋อเป็นราคาเลย
น้ำหนักประมาณเก้าสิบ
เก้าสิบถึงร้อยกว่า
ถึงหนึ่งร้อย
เก้าสิบขึ้น
ค่ะ เก้าสิบบวก
ก็คือ
น้ำหนักได้น้ำหนักประมาณเก้าสิบ
เป็นไงครับปัญหาเรื่องผมว่า ตามคนเลี้ยงเนี่ยเขาเจ้าจะมองถึงว่ากันเรื่องเรื่องอาหารมันแพง เป็นไงเขาเขามีแนวการลดต้นทุน
แม่นค่ะ
การนี้แหละก็คือเอา
ของ
ก็มันหมักยีสต์
อ๋อมันหมักยีสต์
หมักยีสต์หมักยีสต์ก็ตันหนึ่งก็พันหนึ่งประมาณตันละพันอ่ะ
อ๋อก็ลดลดตัวนี้ได้หลายอยู่
ก็มามา
หลายค่ะหลายหลาย
บัดที่นี่พ่อขายก็ได้ครึ่งครึ่ง
ไม่
เกินครึ่ง
อ่า นี่เป็น
ได้เกิน
ก็
ได้เกินครึ่งเลยอืม
ครึ่ง ค่ะ
อัตราส่วนการผสมเนาะ
ครับครับ
ก็หนึ่งหนึ่งต่อสอง
ครับครับ
ว่าหมักยีสต์สองส่วน
อืม ครับ
หัวอาหารหนึ่งส่วน
ครับ
ก็ประมาณนั้น
อ๋อเดี๋ยวเข้าไปส้มส้มไปน้ำกันครับ
ค่ะ
อันอันอันหมูนี่คือตัวนี้ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์มันบ่ครับ
แม่พันธุ์แม่พันธุ์
แม่พันธุ์มีแม่พันธุ์ทั้งหมด
ครับ
เราจะใช้น้ำเชื้อ หลอดผสมเทียมเอา
อืม อ๋อผสมเทียม
ป้องกันโรค
ครับ
ถ้าหาเอาตัวมาบ่รู้ว่าแต่ละฟาร์มเขาป้องกันเขาดูแลซ้ำใดเห็นนะคะ
ครับครับครับ
กะย่านย่านโรคเพราะว่าตอนนี้มันมีโรคฮิต
อ๋อ
เอ เอส เอ็ม เนาะ
อ่า
แต่ฟาร์มของเรามีภูมิ
ไม่อยากเอาฟาร์มอื่นไม่อยากเอาหมู
อืม
เรียบร้อย
ตัวอื่นเข้ามาเข้ามาในฟาร์ม
อืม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  ครับ
ของเขานี่มีภูมิเรียบร้อยบ่ต้องย่านโรคื
อ มโอ้ตัวใหญ่พอ
แล้วก็เลี้ยงแบบธรรมชาติจะให้มัน
แม่พันธุ์สวย
กินผักกินหญ้าเพื่อที่
ครับ
แม่
ช่วยในการขับถ่าย
แม่ถุงเงิน
เออ
อันนี้แม่ถุงทอง
เออถุง
แม่ถุงเงิน
เออมีซื้อ
แม่ค้ำคูณ
เออเข้าท่าเลย
แล้วตัวนั้นแม่กองเงิน
อ่าตอนนี้อันนี้คือเป็นแม่พันธุ์ทั้งหมดเลยมี
ค่ะ
มีสี่ตัว
ค่ะอันนี้สาย แลนเลสร้อย
ครับ
อันนี้รัดไว้ร้อย
อู้ตัวใหญ่อีหลีเนาะนี่นี่
นี่สองแม่นี่รัดไว้ร้อยคู่เกิด
ครับเพิ่น
ถุงเงินกับถุงทองน่ะ
เพิ่นคลอดลูกไปนี่เพิ่นมีตั้งท้องยังไงจริง
กำลังมานค่ะตอนนี้กำลังท้อง
ๆอ๋อกำลังท้อง
ค่ะลูกเพื่อนนั้นได้สองคอกแล้ว
อ๋อ
ผสมแล้วเรียบร้อยค่ะสามแม่นี่
อืมอืมอืม แม่หนึ่งนี่ได้ได้จักตัวครับประมาณจักตัว
ลูกก็ ประมาณสิบบวกนะครับ
สิบบวกสิบสองสิบสามไม่เกินสิบห้า
โอ้
ประมาณสิบบวก
อืมอืมอืม
สิบบวก
สิบบวก
นี่นี่ ผู้บางคนเขาเจ้าบางคนเขาเจ้าว่าเลี้ยงหมูนี่โอ้ยอาหารแบบว่าบ่ก็ก็คือต้องเรียนรู้
แม่นค่ะ ถ้าถ้าเขาบ่มองหาไอ้
ปัญหาคืออาหารนี่แหละ
ถ้าเขาบ่มองหาไอ้สิ่งที่จะมาลดต้นทุนค่ะนะคะอาหารลดต้นทุนน่ะ
ครับ ครับครับครับ ครับ
มันมีหลายอย่างเนาะ
ครับ
ลำกับลำกับหมักยีสต์ก็ได้
ครับ ครับครับครับ
ไอ้มันหมักยีสต์ข้าวโพดหมักยีสต์เนี่ยเขาไม่ต้องไปซื้อเม็ดมันอะไรมาแค่กากมันอ่ะกากมันหมักยีสต์
อืม อ๋อเป็นจังซั่น ตัวสายพันธุ์นี่กับตัวนี้คือบ่คือกันครับ ตัวนี้คือเป็นออกดำ
บ่คือกันค่ะ อันนี้เป็นแม่สองสาย พ่อมันน่ะเป็นพ่อมันเป็นเปียแตงแม่มันเป็นดูล็อก
เนี่ย
ลูกออกมาเป็นสามสายสำหรับขุนค่ะ
อืม โอ้ลูกสวยมาก
อันนี้หมูแค่สิบห้าวันได้นี่
โอ้ตัวใหญ่อีหลีเนาะ
ออกมามา
อืม
นี่เบื้องกล้ามมันจะเป็นจะเป็นสายกล้ามอันนี้นะ
เออว่าจะ บ่ตัวใหญ่
สายกล้ามสายกล้ามนี่
ค่ะ กล้ามดูบั้นท้าย
อืมเออเด้อเด้อ
อันนี้ขุนขึ้นไว้ค่ะขุนง่าย
ใหญ่บ่ครับอืม
เพราะว่ามันมันออกสามสายแล้วอันนี้
หมู
อ๋อ
หมูเท่าไหร่สิบแปดวันบ่
สิบแปดสิบแปด สิบแปดวันนี้เลยนี่
อืม แม่นบ่ครับ
ค่ะ
ได้ได้แปดตัวคันคันเฮาเฮาจะผุนไว้ไว้ขายมันบ่ครับบ่บ่ได้ตัวน้อยๆเดี๋ยวเฮาบ่ได้ขายมันบ่ครับหรือจังไดครับมี
ขายคือการค่ะถามมันออกมาเยอะๆแต่อัน
ขาย ครับ อืม
ช่วงนี้นี่มันบ่ทันค่ะ ลูกหมูออกบ่ทันก็เจ้าเพิ่งเอาไปแล้วคอกหนึ่ง
<laughs> อืมเฮา
เพิ่งไปมาแม่
คันลูกคันประมาณจังซี่เฮาเฮาเขาเจ้าเพื่อเขาเจ้าอยากได้ไปเลี้ยงนี่เฮาสิโตละประมาณ
สองพันค่ะ
โตละสองพัน
มา
ค่ะสองพันนี่คือราคาต่ำสุดแล้วนะเวลานี้
สองพัน
คันคันคนที่ซื้อนี่ขายบ่ครับนี่จังซี่ ประมาณเท่าใดอายุเท่าใดจังสิขาย
ก็หนึ่งเดือน
ค่ะเอาออกนม
หนึ่งเดือน
ออกนมออกนมออกนม
ออกนมพอดี
ค่ะ ออกนมสามสิบมื้ออันนี้พ่อได้ออกนม
อืม ครับ
แต่ถ้าออกนมมามาขุนให้อีก ขุนต่อให้อีกสิบห้าวันนี่
ครับ
ลูกหมูสี่สิบห้ามื้อนี่ราคาก็จะขึ้นมาสองพันหาถึงสามพันค่ะณเวลานี้เด้
อ๋อจะเป็นงานได้อยู่อืม
ค่ะ
ก็คือพื้นที่ตัวนี้เขาก็จะแบ่งไว้เป็นบ่ครับ แบ่งไว้เลี้ยงไว้บ่
เลี้ยงค่ะขุน
ตัวนี้ก็ไว้จากขุน
จะขุนเองชุดนี้นะคะ
อืมอืมอ๋อชุดนี้หกแปดตัวนี่แต่
อ่าเพราะว่า
ค่ะคุณเอง
ว่างาม
อืมนั่นแหละเอาไว้ขุนตัวนี้
งามอีหลีสวยอืมสวยมาก
เพราะว่าเราจะเราจะปล่อยเราดันออก
ลูกหมู
อ๋อจะมา
ลูกหมูนี่อยู่นี่นี่งามเมดค่ะ
ครับ
งามเมด
งามเนาะ
ค่ะ
อืมผสมผสมแบบผสมเทียม มีมีปศุสัตว์เขาจะมาอันนั้นให้บ่
ผสมเทียมค่ะ
ไม่
ครับ
ผสมเองค่ะ
เอ้าเฮ็ดเองเลย
ศึก ศึกษาเรียน
เมื่อ
ศึกษาจาก
รู้จาก YouTube
ยูทูบ
เอ
ค่ะ
อเข้าท่าเว้ยเออ
ก็ผสมเองก็แค่ไปซื้อ
ค่ะ
อืมอืม
น้ำเชื้อเขาอยู่
ไปซื้อน้ำเชื่อ
อยู่ที่ไหนที่เราไปเอามา
ตอนนี้นะมีอยู่สองที่มีศิริวัฒน์ฟาร์มอยู่
ครับ อยู่
บ้านอย่างฮื้อทางอากาศนะ
มันเสื่อมมันเสื่อม
บ้านเสื่อม
อืมอืมเขามีเขามีหัวเชื้อ
มันเสื่อมอากาศ มันมีแม่พันธุ์
ค่ะเพราะว่าตรงนั้นน่ะเขาเป็นศูนย์ของตามโครงการพระราชดำริเนาะตรงนั้นน่ะเขา
เอออ๋ออ๋อมันก็เลยมี
คือเขาประสบความสำเร็จแล้วตรงนั้นน่ะเขามีครบทุกอย่างในนั้น
ครับครับครับ ครับ เฮากับ
เขาจะมีพ่อพันธุ์รีดน้ำเชื้ออย่างเดียวตรงนั้น
อ๋อรีดน้ำเชื้อน้ำเชื้อเป็นไงซื้อมาแพงบ่ครับ ที่เฮามาเฮ็ด
ไอ้คู่ละสามร้อย
อยู่ในกุลศาสตร์
คู่ละสามเฮาฉีดคู่หนึ่งพอบ่ครับ
มันมีสองหลอดค่ะเขาจะผสมเศร้ากับแรง
เช้าเย็น
อ๋อเช้าเย็นสองหลอดเนี่ยสลับเช้าเย็นก็จบเลย
ค่ะ
จบเลย
ค่ะ
แล้ววันนี้เฮาก็เบิ่งอาการ
เขาก็
เมื่อ
เพิ่น
มาสังเกตเบื้องยี่สิบเอ็ดวัน
อาการครบรอบ ยี่สิบเอ็ดวันครบรอบ
อืมอืม
รอบสัตว์มันยี่สิบเอ็ดวัน
ครับ
ค่ะ
ครับมันขึ้นแต่มันติดเดี๋ยวเฮาก็สิรู้เลย
ตัวนั้นคู่นั้นติดแล้วนะ
ค่ะ
อ๋อ
ได้ ได้ได้เกือบเดือน
เดือนกว่าแล้วคู่นั้นน่ะถุง
เอาเถอะ
ตัวนี้ตัวนี้เพิ่งสม
เงินถุงทองน่ะ
ครับครับ
ตัวนี้นี่เพิ่งผสมไปเมื่อวันที่ห้าก็รอครบรอบมันวันที่ยี่สิบห้า
อ๋อ อืมอืมอืมครับครับ
ได้สองอาทิตย์ตัวนี้
ค่ะ
นี่คือ
แต่น่าจะติด
ติดแล้วผสมเอง
ครับ
ค่ะผสมเอง
อ่าขอทาไปน้องเฮ็ดเองเลยอันทั้งทั้งในเป็นยังไงกันครับ
ค่ะ
ให้เขาก็เดิน
ทั้งในอ่า
ข้างใน
นี่กำลังอันนี้
ชมชมชม
โลกขุนตัวนั้นนะ
อ่าชมข้างในครับ
อัน ฝั่งนี้นี่คือ
ครับ
มันเกิดปัญหาน้ำท่วมเนาะก็เลยย้ายหมูออกน้ำ
อ่าอืม เราไปชมใกล้ๆหมายอ๋อหมายหมายถึงว่าเรามีบ่อบำบัด
ค่ะ อันนี้เฮาเฮาล่างขี้หมูล่างอย่างออกมาเนาะมันก็สิมาลงไว้ในบ่อนี่
อ่า ครับครับ ครับ
แล้วมันก็สิกองลงบ่อนั่นก็สิมีแต่น้ำเฮาก็สิสูบน้ำมันขึ้นไปหดต้นไม้ต้นตอกของเฮา
อ๋อจะมีน้ำ กับกับ
บ่ได้ใส่ปุ๋ยค่ะ
กับปัญหาหนึ่งอันที่ว่าเฮาเลี้ยงอยู่ในพื้นที่ใกล้หมู่บ้านนี่สิ
ค่ะ
มันจะมีปัญหาเรื่องกินเนาะ
นี่แหละนี่แหละ
ค่ะบ่มี
เฮาก็เลยเฮาก็เลยต้องมีบ่อตัวนี้
มีบอกมีบอกกำจัด
ค่ะ
อืม
แล้วก็อยู่นี่ก็บ่บ่มีกิน
ครับ
เข้ามานี่บ่มีได้กินบ่เอาถอดถอดแมสถอดแมส
บ่บ่บ่ บ่บ่มี
สาเหตุที่ไม่มีกลิ่นเพราะว่า
ครับ
มันหมักยีสต์นี่ในยีสต์นี่มันจะมีสารแอมโมเนีย
อืมอืม
มันจะดับกลิ่นให้เฮาคือ อี เอ็ม
อ๋อนี่
จะเฮ็ดให้คอกเฮาบ่มีกลิ่น
นี่แหละนี่แหละ
บ่มีแมงวัน
แมน
บ่มีปัญหาเรื่องแมงวันค่ะ
อืม อ๋อแมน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 
แล้วเฮาให้กินผักกินหยางสิสร้างภูมิต้านทานให้มัน
ครับ
เนี่ยอันนี้หมูสามเดือนค่ะ
โอ้ตัวใหญ่
หมูสามเดือนค่ะ
อืม
เจ็ดสิบแปดสิบโลแล้วค่ะอันนี้นะ
สี่เดือนเขาขายบ่ครับ
ค่ะสี่เดือนนี่เก้าสิบบวก
ก็หมายถึงว่าเก้าสิบบวกตัวหนึ่งนี่ประมาณจะกิโลครับ
เก้าสิบบวกค่ะ
โอ้เก้าสิบบวกโลละแสดงว่าตัวหนึ่ง
โลละร้อยค่ะตัวนึงก็ตกเกือบหมื่น
ตัวหนึ่ง กว่าหมื่นเลย
ค่ะ
เก้าพันขึ้น
อืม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 
ตัวหนึ่ง ตัวนี้อันนี้แม่พันธุ์แยก
เป็น อืมเอาแยกมาเรา
ทำ
อันนี้เฮากับคัดของเฮาจากแม่พันธุ์ของเฮาจากลูกของซุ้มนั่นล่ะเพราะว่าซุ้มนั่นมันเป็นเลือดร้อย
ครับ ครับครับครับ ครับ
ตัวตัวลาดไว้เฮาก็เอาพ่อแล่นมาผสมตัวแล่นเฮาก็เอาพ่อลาดมาผสม
ครับ อืมเขาก็
มันก็ออกมาเป็นสองสาย
เออ
เนี่ยสองสายอันนี้เอาไว้คัดเฮ็ดแม่พันธุ์เลยเพราะว่าบ่นิยมเอาหมูสามสายเฮ็ดแม่พันธุ์
เออ เออ
มันมันกัดลูก
อ่าอาจารย์
หนึ่งมันกัดลูกสองมันบ่มันจะบ่ค่อยให้ลูกกินนมน่ะ
ครับครับอาจารย์ครับผมขออนุญาตถามอีกนิดนึงถามตรงๆเรื่องการเลี้ยงหมูเฮาเนี่ยรู้สึกว่าได้กำไรปีหนึ่งที่เฮาเลี้ยงมาเนี่ยประมาณเท่าไหร่ประมาณประมาณ
แต่ละข้อก็ห้าหกหมื่นอยู่ในเนาะ
ต่อต่อปีที่เฮาเลี้ยงไง หมายถึงว่าเลี้ยงปีหนึ่งเฮาเลี้ยงจากจากจากเถื่อสองเถื่อ
สี่เดือน
สามชุด
สามชุดสามล็อตค่ะปีหนึ่ง
สามชุด ปีหนึ่งสามล็อตเลย
กระแสนปลายอยู่ค่ะ
ก็คือแสนต่อต่อต่อรอบนี่ประมาณแสน
ค่ะต่อปีนะรอบปีน่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อขอท่าขอท่าเป็นอาชีพเสริมที่ดีมากเลยครับแต่ว่านี่คือการเลี้ยงหมูแบบสไตล์ของเฮาเนาะ
ค่ะ
เฮาก็ต้องเรียนรู้ด้วยมันบ่
แม่นค่ะ
เออต้องเรียนรู้ในการเลี้ยงสุดยอด
เรียนรู้ก็หาเบิ่งน้ำยูทูบแล้วก็เข้ากลุ่ม
อืม อืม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 
ชุมชนคนเลี้ยงหมูแห่งประเทศไทยเนี่ยแหละค่ะ
ครับ เออ
ทั่วทุกทุกจังหวัดเนี่ยของของไทยเนาะ
ครับ ครับครับครับ
คนที่เลี้ยงหมูเลี้ยงอย่างเขาก็สิเข้ามานี่นั่นแหละ
อืม
กะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันใครเจอปัญหาแบบใดกะ
ครับ ครับ
คุยกันกะเอาคำแนะนำของเขามา
ครับ
แต่ก่อนน่ะฉีดยากับบ่เป็นฉีดยาหมูเวลามันเป็นนั่นเป็นนี่กะได้ความรู้จากหมูในกลุ่มกะ
อ่า อ่า ครับ
เอามาเฮ็ด
เออเยี่ยมเยี่ยม
กะ ปลอดภัยหมูเฮากับบ่มีโรคบ่มีหยังค่ะเพราะหูจักวิธีการสังเกตนะนะ
ครับ อ่าอ่า
ว่าเออหมูมันป่วยมันเป็นแบบใดค่ะนะ
ครับ ครับครับ
เราก็สังเกตมันได้กล้วยเฮานี่
สร้างน้ำนมมันจากหัวปี
แม่นค่ะแต่คนยังกินเนาะแม่ลูกอ่อนเห็นบอกเขาแกงหัวปีให้กิน
<laughs> เออก็ได้ก็ได้
นั่นแหละก็ให้กินไอ้นั่น
อืม
บ่ได้มีอาหารเสริมน้ำนมมีอย่างคือที่เขาโฆษณาเด้
ครับ
กินผักนี่แหละ
กินผัก
กินผัก
อืมอืม
เคยเอามาใส่อยู่แต่บ่ได้ผล
กินน้ำกินหัวปี
ครับครับ ครับ
กินยาหวาน
ครับ อ๋อ
ยาหวานอิสราเอลนะเอามาปลูกไว้กะตัดมาให้มันกินต้นกล้วย
อืมอืมอืม แม่น สุดยอด
อืม
อ๋อไม่
เป็นอาหารเสริมอาหารเสริม
ไม่ไม่ถึงการให้อาหารเขาตอนเช้าตอนแรง
เศร้าแรงเท่านั้นค่ะ
ที่ที่อยู่ในฟาร์มเขานี่อืมสอสมหวังฟาร์ม
ค่ะ
บ้าน บ้านบ้านเขาบ้านยังครับนี่
ฝั่งแดงฝั่งแดง
บ้านฝั่งแดง
หมู่หมู่หมู่แปด
หมู่แปด
ค่ะฝั่งแดงหมู่แปด
ตำบล ไฮยอง
ค่ะ
อำเภอบางโคนสกลนครผู้ใดอยากอยากได้ความรู้แบบประหยัดอาหาร
ค่ะ
อาจารย์ผมขออนุญาตขอมีเบอร์ป่ะครับเบอร์โทรศัพท์อาจารย์
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
เก้าห้าแปด
ครับ
เก้าหกสองสี่ค่ะ
อ่าผมขออนุญาตเอาเบอร์ห้อยไว้ในช่องเด้อเพื่อเพื่อแบบว่า
ค่ะ
ให้คนเขาเจ้าอยากเรียนรู้อยากสอบถามว่าโอ้ยเลี้ยงผมเปลืองหัวอาหารแต่ว่าสูตรของอาจารย์ที่เลี้ยง แบบว่าประหยัดแล้วก็ได้กำไรดีนะนี่สูตรนี้แล้วก็ผู้ใดอยากได้พ่อพันธุ์เนี่ยลองกินกลาง
ค่ะ
ได้เออ
มา
ค่ะ
พ่อพันธุ์แม่แม่พันธุ์
อ่าพ่อพันธุ์ที่แบบเพื่อจะคัดไว้ให้เอาตัวที่เด็ดๆไว้ให้
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ค่ะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคัดได้
อืม ลูกที่มันออกมาประมาณเดือนหนึ่งนี่เราจำหน่ายเนาะ
ค่ะ
เขาก็เขาก็ลองกินกลางมาแล้วแต่ว่าตัวมันน่ะงามๆเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
อาจารย์ผมอันขออนุญาตสุดท้ายแล้วลองให้ความรู้สึกเจ้าของที่การในการเลี้ยงหมูของเราตามแบบฉบับของอาจารย์สมบัง
ก็ ตั้งแต่เลี้ยงมาเนาะ
ครับ
กะฮักกะแพงเขาน่ะคือมัน
อืม
มันเป็นส่วนหนึ่งแล้ว
ครับ
มันเป็นส่วนหนึ่ง
อืมอืมอืม
ในชีวิตในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
อืม
ตื่นมาต้องได้ดู
เลิกเรียนมาเลิกเรียนมาต้องลงมาหามันก่อน
ต้องมาได้ดู
ลงมาเบิงมันก่อนค่ะ
เออ อ๋อเออ
มันเป็นจังไดมันอยู่ดีบ่ต้องลงมาเบิงมันก่อนก่อนที่สิไปเปลี่ยนเสื้อผ้าลงมาเด้
ครับ <laughs> เออเออ
ย่างเขามาก่อน
เออเออ
ตอนเช้าคือการตื่นนอนมาก็ต้องลงมาเบิงก่อน
ครับ ครับอ๋ออืม
เขาอยู่จังไดเขาเป็นแบบใด ก็ต้องมาเบิงเขาก่อน
เหมือนก็เหมือนสมาชิกในครอบครัวล่ะ
เออ
เพราะว่าหนึ่งละเขาก็เฮ็ดสร้างรายได้ให้เฮาเนาะ
เป็นอาชีพเสริมเนาะอาจารย์เนาะ
อ่าเป็นอาชีพเสริมให้เฮาสร้างรายได้ให้เฮา
อืม อืม สุดยอด
คือซุมนี้แล้วนี่มันก็ต้อง ออกลูกให้เฮากับคุณลูกขายลูกขายอันนี้มันไปจังซี่นะค่ะ
ครับ ครับครับครับ
ก็คือบอกง่ายๆคือเขาก็มีส่วนหาเงินซอยเฮา
อืมอืมอืมเออเยี่ยมยอดเพราะว่า
ค่ะเป็นแบบนี้ล่ะ
เพราะว่าเขามีแม่พันธุ์อยู่สี่ตัว
ค่ะ แต่ก่อนน่ะซื้อลูกมาขุน
ครับ
ซื้อลูกมาขุนจากทางอื่น
ครับ
ก็โดนหลอกมั่ง
เออ
เพราะว่าหมูมาจากทางอื่นมัน
บ่ได้บ่ได้ผลบ่ได้ผล
อืม
มันบ่ตรงปกนะตามที่เขาให้เฮาเบิ่งลูกหมูแบบนั้นเลย
หมูไม่ได้เกรดหมูไม่ได้เกรด
เออ
แต่พอหมูมาส่งน่ะมันเป็นหมูโตเกตที่เขาคัดออกจากฟาร์มใหญ่ๆคัดออกจาก
อืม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 
ฟาร์มที่เขาเฮ็ดใหญ่ๆแล้วเนาะ
ครับครับครับ
เขาบ่เอาแล้วนะเขาคัดออกมา
เขา อืมอืมอืมเขาเอามาเลี้ยง
พ่อค้าแม่ค้าก็ไปซื้อออกมามาขายต่อให้เฮาจังซี่
ซื้อเอามาเลี้ยง มันก็เลยบ่ได้คุณภาพ
แม่นค่ะ
บัดที่นี่เขาก็เลยรู้สึกว่ามันแบบเขาต้องคันโคตรอยากได้น้ำเขาต้องเอาสายพันธุ์ดีๆให้
ดีดี
แม่น
อ่
ดีเลยไม่
ค่ะ
า
ไม่ไม่
อยู่นี่เฮาสิบ่หลอก
อืม
พอใจจังเอาไปมาเบิง
อ่า
มาเบิ่งที่ฟาร์ม
บ่พอใจก็
สุดยอดสุดยอด
ถึงสิตกลงกันแล้ว
อืม
จังไดก็ยะ เคยเคยมีคนมาจำจากสุรินทร์
ครับ
มาจำแล้ว
ครับ
สุดท้ายบอกว่า โอ้ยมันไกลไปบ่ได้พี่อ้าวบ่เป็นหยังเจ้าบ่มาเอาบ่เป็นหยังข่อยมีหม่องขาย
อ่าอ่า เออเออ
คืนเงินมาจำให้เขาอยู่นี่เจ้าบ่
ได้
ไม่เอาไม่เอาเงิน
เอา
บอกเอา
มาจำ
บางที่เขา
สุดยอด
ต่างคนต่างคนก็มีปัญหามี
ถ้าคุณมัดจำแล้วเนี่ยเขาจะเอาเด้
มันมีปัญหาเนาะเวลาไม่ได้เดินทาง
อืม ครับครับ
อืมเขาเข้าใจนะ
มันไกล
เพราะ
แมน
ก็
ว่าเขา
แมนเข้าใจเข้าใจ
ไม่เอาก็แต่ว่า
เขาเคยเคยโดนหลอกมาน่ะ
เออ
มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะการมัดจำเงิน
มันก็เป็นประสบการณ์เนาะ
ครับครับเป็นเอาระบันเขาก็อยากให้คนอื่นเขาได้ดีเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
เป็นประสบการณ์อาจารย์เพิ่นก็นี่ครับเป็นอาชีพเสริมครับเลี้ยงหมู หมูสายพันธุ์ดีๆผู้ใดอยากได้หมูสายพันธุ์ดีๆก็ลองโทรกิ่งกลางเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเอาเบอร์ห้อยไว้เนาะ
ครับ
เอามือนี้ผมบกวนขอบคุณหลายๆขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ทั้งสองท่านเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
อาจารย์สมหวังกับคุณพี่สอ
สอสมหวังฟาร์มครับ
นะสอสมหวังฟาร์มอยู่พื้นที่ตำบลให้ยองบ้านฟังแดง
ค่ะ ค่ะ
บ้านฟังแดงหมู่แปด
หมู่แปด แต่สกลนครนะโทรกิ่งกลางมาขอบคุณหลายๆสุดยอดสุดยอด
ค่ะ ค่ะ ค่ะสนใจไก่ชนไก่หยังก็มีเด้อค่ะบ่แม่นมีแต่หมูเด้อ
นะ <laughs> สุดยอดสุดยอดอ่ะ
ไก่ชนก็มีครับ
ค่ะ
อ่าไก่ชน
ไก่ชน สายสายพม่าสาย
ไก่ไก่ชนสายพันธุ์ดีๆครับพี่
ครับ
ค่ะสายพันธุ์ดีผุนทั้งนั้น
โอ้
ออกไปเอาเดินเดินท้ายๆออกไปก็ได้
สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะ อ่า ครับก็วันนี้ครับก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์ทั้ง อาจารย์สมหวังแล้วก็พี่สอ ซื้ออีหลีซื้อสอสุรศักดิ์
สุรศักดิ์ค่ะสุรศักดิ์
ดอนชยา
นะขอบคุณมากๆครับเป็นแนวทางในการสร้างรายได้
สองสอสองสอ
เป็นอาชีพเสริมนะหรือว่าจะทำเป็นอาชีพหลักก็เลี้ยงสักห้าสิบตัวซ้ำเป็นร้อยตัวก็ได้
ค่ะรอเดี๋ยวรอเกษียณค่ะ
รอรอ
สุดยอดสุดยอด
เกษียณกัน
รอเกษียณก็รับ
อ๋อรอเกษียณวันนี้จังจีลงไล
ค่ะ
ครับ
สุดยอดสุดยอดนะเป็นกำลังใจให้
รอเกษียณก็รับรับเป็นเลย
สุดยอดก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆครับสุดยอดครับสวัสดีครับ